ผมนี่เสียดายมากเลยบ้านผมอยู่บางรัก อยู่แถวๆบางรัก
อืม
นะครับ ผมชอบแนะนำให้ใครต่อใครเดินทางไปเที่ยว จริงๆคำว่าแลนด์มาร์กก็ดูกระแดะไปหน่อย เอาเป็นว่าเที่ยวสถานที่มันชิลชิล in trend แห่งใหม่ ชื่อว่า ASIATIQUE
อืม
ASIATIQUE มันคือชื่อเก่าของโกดังเก็บของ
อืม
ซึ่งเป็นยุคคลาสสิกของเจ้าสัวในทุนนิยม
สมัยนั้นการขนส่งทางเรือยังเข้ามาที่แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่
ใช่
เพราะฉะนั้นมันเลาะเข้ามานะครับจนกระทั่งถึงตรงแต่นั้น และเป็นเขตที่เขาขนของจากเรือจริงๆนะที่เดินสมุทรเข้ามาในนี้จริงๆเพราะฉะนั้นแบบนั้นเป็นโกดังเยอะแยะเลยที่ยังค้างอยู่
เพราะเวลาเป็น ASIATIQUE เนี่ยมันจึงไม่สามารถจะปรับตัวให้ขึ้นสูงเกินไปเป็นไฮโซหรือลดตัวเองลงไปจนเปลี่ยนตลาดหมายความว่า มันควรจะอยู่ใกล้ๆกับสวนลุมไนท์พลาซ่าโดยกลิ่นอารมณ์ความรู้สึกเดียวกันถ้ามันจะขยับตัวขึ้นไปเป็นเลนฮิลเนี่ยมันก็ไม่ใช่ละเลนฮิลตรงข้ามเอ็มโพเรียมมันมันดูไฮโซ
อืมใช่ผมคิดว่าอย่าไปคิดว่าต้องเป็นไฮโซหรือโลโซดีกว่า
อืม
ผมคิดว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถสะท้อนหรือใช้ประโยชน์จากตรงนั้นอย่างเต็มที่
เอเชียรถติดมากจนทำให้คนที่จะไปเนี่ย
เอา
ประสบความยากลำบากแล้วที่จอดรถก็อาจจะประมาณนึงแต่ประจำคืน
นั่งรถไฟฟ้าไปลงสะพานตากสินสิครับแล้วต่อเรือไป
โอ้ยอาจารย์อาจารย์คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะเขาก็อาจจะมีธุระปะปังมีรถใจเข้ามาอุ้มลูกกระเตงกระเตงขึ้นรถไฟฟ้าแบบเขาไม่เขาไม่ได้ยากจนอย่างอาจารย์นี่
ผมว่ามันได้อารมณ์ดีด้วย เพราะว่า อืม
เขาอาจจะขับรถอะไรของเขาอาจจะ
แต่วันพฤหัสที่ผมไปเนี่ยรถมันไม่ติดนะ แล้วเข้าไปได้เลยนะ
วันไหน
วันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยผมสบายมากเลยไปถึง
อ่ะ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วชอบอะไร
ชอบเหรอผมชอบว่าผมคิดว่าชอบ space ของเก่า นะ space คือพูดถึงพูดว่าการ convert โกดังมาเป็นร้านต่างๆเรื่องนั้นเรื่องเรื่องดีแต่ว่าที่ผมยังไม่ชอบอยู่คือ
อืม
layout ของการวางชั้นฟังก์ชันต่างๆหรือ flow ของคนยังไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนยกตัวอย่างเช่นความสัมพันธ์ระหว่างร้านอาหารเครื่องดื่มต่างๆที่มีผลสัมพันธ์กับร้านค้านะและการจัดโซนนิ่งว่าอะไรควรจะอยู่ตรงไหน
แสดงว่าการ combination ของพวกแบรนด์หรืออาจจะไม่แบรนด์ดูเหมือนจะยังไม่ค่อย
ผมผมว่าสิ่งที่เป็น ASIATIQUE เท่าที่ผมรู้สึกคือ first come first serve นะ ครับ
first come
first come first serve คือใครไปจองก่อนได้ที่ตรงนั้น นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยบอกว่าไอ้เรื่องการวางโซนนิ่งต่างๆจึงไม่เกิดเท่าไหร่ทั้งๆที่หลายๆส่วนน่ะดีนะมันมีร้านหลายร้านที่เป็นเรื่องของโดยเฉพาะเนี่ยในเรื่อง creative economy หรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไปเปิดในนั้นคือเป็นของใครทำใครประดิษฐ์เนี่ยไทยสร้างสรรค์เนี่ยออกไปโชว์ของหลายอย่างที่ดีมากและของพวกนี้ถ้าบอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวมาถามผมไปนั่งถามก็ดูนะว่าส่วนหนึ่งของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว ASIATIQUE เป็นเท่าไหร่เขาบอกว่าอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ total คนตอนนั้นถ้า drive ขึ้นไปว่านักท่องเที่ยวขึ้นไปถึงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่าสินค้าที่อยู่ในนั้นน่ะสามารถ นำเรื่องรายได้ของต่างประเทศเข้ามาได้
มันมีช่องมันมันมันจะรอดไหมอ่ามันจะรอดไหม
ผมว่ารอดแต่ว่าเพียงแต่ว่าผู้บริหารต้องรู้ตัวนะว่าปรับเปลี่ยนและปรับแต่งมันเรื่อยๆเพราะว่า fact ก็คือว่าวัฒนธรรมของที่จะเกิดในที่ผมก็เห็นด้วยกับเขานะเขาอาจจะปล่อยตัวนี้ให้เกิดขึ้นไปก่อนแต่ว่าสักพักหนึ่งตัววัฒนธรรมของที่เป็นตัวบอกเองว่าใครชอบอะไรตรงไหนอะไร work หรือไม่ work ถ้าผู้บริหารดีพอเนี่ยเขาจะปรับไปเรื่อยๆตามจนมันจนกระทั่งมันกลายเป็นอัตลักษณ์ของคำว่า ASIATIQUE
คุณผู้ชมลองใช้เวลาไปดูนะครับเขาบอกว่าคนที่ไปส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยว่าจะพาภรรยาน้อยไปนั่งกินข้าวนะครับจบแค่นี้แหละครับ